สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับมัตเตอร์เสือในรายวิชาทัศนศิลป์ครับ วันนี้มัตเตอร์เสือก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการออกแบบในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ หลักการออกแบบหมายถึงการนำเอาส่วนประกอบของทัศนธาตุต่างๆมาจัดเข้าด้วยกันให้สัมพันธ์กันและเกิดเป็นผลงานทัศนศิลป์ที่แสดงคุณค่าทางความงาม หลักการออกแบบได้แก่ 1. ความเป็นเอกภาพ 2. ความสมดุล 3. จุดเด่น 4. ความกลมกลืน 5. ความขัดแย้ง ความเป็นเอกภาพหมายถึง ความประสานกลมกลืนมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันเป็นกลุ่มก้อนไม่กระจัดกระจายแสดงออกให้เห็นถึงความพอดีของความงาม ไม่ว่าจะเป็นความเป็นเอกภาพในสิ่งแวดล้อมและความเป็นเอกภาพในงานทัศนศิลป์ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ความเป็นเอกภาพในสิ่งแวดล้อม เป็นความประสานกลมกลืนของทัศนธาตุต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการสร้างงานศิลปะโดยตรง ซึ่งผู้สร้างสามารถรับรู้สังเกตได้ถึงความเหมาะสมความงดงามตามที่ปรากฏ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์ผลงานเช่น ภาพลิงแม่ลูกแสดงความเป็นเอกภาพโดยการสัมผัสและทับซ้อนกันดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนสอดคล้องกลมกลืนกัน ต่อมานะครับคือความเป็นเอกภาพในงานทัศนศิลป์เป็นการสร้างสรรค์ของศิลปินโดยการนำเอาทัศนธาตุต่างๆมาจัดวางในผลงานศิลปะให้เกิดความประสานกลมกลืนกันสัมพันธ์กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันไม่กระจัดกระจายให้ความรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งอันเดียวกันแสดงให้เห็นถึงความพอดีและความงามภายในภาพเช่นรูปแบบงานจิตรกรรมของอาจารย์ประหยัดพงษ์ดำ ต่อมานะครับเรื่องความสมดุล ความสมดุลหมายถึงการประสานกลมกลืน ความพอเหมาะพอดีของส่วนต่างๆโดยแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ 1. ความสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน 2. ความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากัน ตัวอย่างเช่น ความสมดุลในสิ่งแวดล้อม เป็นความประสานกลมกลืนความพอเหมาะพอดีของส่วนต่างๆในรูปทรงที่ปรากฏขึ้นในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราไปดูภาพตัวอย่างกันเลยนะครับ จากภาพเป็นภาพถ่ายของสะพานพุทธนะครับ หรือว่าอีกมีชื่อเรื่องว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้า แสดงการจัดวางภาพโดยเน้นความสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน ในระหว่างเสาทั้งสองข้างนะครับ ให้ความรู้สึกที่นิ่งสงบและไม่เคลื่อนไหว เรามาดูตัวอย่างที่2กันนะครับ ความสมดุลในงานทัศนศิลป์ เป็นการสร้างสรรค์ของศิลปิน โดยการนำทัศนธาตุต่างๆ มาจัดวางในผลงานทัศนศิลป์ ให้ประสานกลมกลืนกัน มีความพอดีในส่วนต่างๆในผลงานนะครับ อย่างเช่น ผลงานของอานันท์ราชวังอินทร์ ในงานจิตรกรรมไทย ศิลปินแสดงการจัดวางภาพ โดยเน้นความสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน ให้ความรู้สึกนิ่งสงบและไม่เคลื่อนไหว เรื่องต่อมานะครับ จุดเด่น จุดเด่นหมายถึงส่วนสำคัญที่ปรากฏชัดและสะดุดตา เช่น ภาพดอกบัวในสระ แสดงจุดเด่นของภาพด้วยสีของดอกบัวที่อยู่ท่ามกลางใบบัวสีเขียว จึงทำให้ดอกบัวดูโดดเด่นน่าสนใจ ซึ่งเป็นจุดเด่นในสิ่งแวดล้อม ต่อมานะครับ เป็นจุดเด่นในงานทัศนศิลป์ เป็นการสร้างสรรค์งานของศิลปิน โดยการนำทัศนธาตุต่างๆ มาจัดวางในผลงานศิลปะ ให้มีความปรากฏเด่นชัดและสะดุดตา ให้ความรู้สึกดึงดูดและน่าสนใจ การสร้างจุดเด่นในงานทัศนศิลป์สามารถทำได้หลากหลายวิธีการ ได้แก่ การเน้นด้วยเส้น สี ขนาด รูปร่าง และรูปทรง เช่น งานจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องรามเกียรติ์ ตอนมยราบสะกดทัพ เป็นการเน้นจุดเด่นของภาพ ด้วยขนาดที่ใหญ่และเด่นชัดของหนุมาน ที่มีการจัดวางตำแหน่งไว้กลางภาพ จึงทำให้เกิดจุดเด่นในงานทัศนศิลป์ เรื่องต่อไปนะครับ ความกลมกลืน ความกลมกลืนหมายถึง ความสัมพันธ์กลมกลืนกันสนับสนุนซึ่งกันและกัน เข้ากันได้ดี และไม่ขัดแย้งกัน ตัวอย่างเช่น 1. ความกลมกลืนในสิ่งแวดล้อม เป็นความกลมกลืนกัน สนับสนุนซึ่งกันและกัน และเข้ากันได้ดีและไม่ขัดแย้งกันของทัศนธาตุต่างๆ ที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา เช่น ภาพจักจั่นเกาะบนใบไม้ เป็นลักษณะของความกลมกลืนของสีในสิ่งแวดล้อม 2. ความกลมกลืนในงานทัศนศิลป์ เป็นการสร้างสรรค์ของศิลปิน โดยการนำเอาทัศนธาตุต่างๆ มาจัดวางในผลงาน ให้เกิดความกลมกลืนกัน สนับสนุนซึ่งกันและกัน เข้ากันได้ดีและไม่ขัดแย้งกัน สามารถทำได้หลายลักษณะด้วยกัน เช่น จากภาพผลงานของโจเซฟ เมลลอร์ด วิลเลียม เทอร์เนอร์ โดยศิลปินแสดงให้เห็นถึงความกลมกลืนภายในภาพ ด้วยสีและน้ำหนักของแสงเงา ทำให้ภาพดูมีความกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เรื่องต่อไปนะครับ ความขัดแย้ง ความขัดแย้งหมายถึงการตัดกันหรือขัดแย้งกัน ตัวอย่างเช่น 1. ความขัดแย้งในสิ่งแวดล้อม คือการตัดกันหรือขัดแย้งกันของทัศนธาตุต่างๆ ที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา เช่น ภาพใบไม้กับเปลือกไม้ ที่แสดงความขัดแย้งกันของสีและพื้นผิวที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน 2. ความขัดแย้งในงานทัศนศิลป์ เป็นการสร้างสรรค์งานของศิลปิน โดยการนำทัศนธาตุต่างๆ มาจัดวางในผลงานให้เกิดการตัดกันหรือขัดแย้งกันเพื่อลดความกลมกลืนลง เพราะถ้ามีความกลมกลืนมากจนเกินไป อาจทำให้ผลงานดูจืดชืด น่าเบื่อหน่าย ดังนั้น การสร้างความขัดแย้งที่พอเหมาะ จะช่วยให้ผลงานดูมีชีวิตชีวา น่าสนใจ และน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น เช่น ผลงานของอาจารย์ศรีวรรณ เจนหัตถการกิจ โดยศิลปินได้แสดงการจัดภาพโดยใช้หลักความขัดแย้งด้วยสีนั่นเองครับ
สำหรับวันนี้เด็กๆคงได้รับความรู้เกี่ยวกับหลักการออกแบบในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์กันแล้วนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร อย่าลืมติดตามครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ